สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ diary คนดังนะครับ คนดังของเราในสัปดาห์นี้นะครับเป็นคนข่าวที่รู้จักกันดีในสังคมนะครับเป็นคอลัมนิสต์ชื่อดัง
ที่ผมไม่ได้วางแผนไปสู่จุดไหนเนี่ยเพราะรู้สึกว่าผมได้ทำงานที่ฝันไว้แล้ว ผมได้ทำงานที่ผมชอบแล้ว ได้ทำงานที่ผมได้แสดงความคิดเห็น
แน่นอนครับมาที่สำนักข่าวเนชั่นแห่งนี้นะครับเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณกนก รัตน์วงศ์สกุลนะครับเราจะไปเปิดบันทึกประวัติชีวิตของเขากันตามมาเลยครับ
เราแน่ใจนะว่าไอ้นี่เป็นอาชีพที่เราอยากเป็นจริงๆถ้าไม่แน่ใจอย่าก้าวเข้ามา มันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่พอเจอปุ๊บมันจะทำให้เราท้อค่อยๆท้อท้อท้อและเราก็จะไปก่อนเวลาอันควร
เอาละครับมาพบกับคนดังของเราในสัปดาห์นี้นะครับคุณกนก รัตน์วงศ์สกุลครับสวัสดีครับพี่กนกครับ
สวัสดีครับคุณแบงค์สวัสดีครับ
ก่อนอื่นอัปเดตในส่วนของงานก่อนครับมีที่ไหนช่องทางไหนบ้างครับ
ครับ ทุกวันนี้ก็ทำที่ Nation Channel ช่องเดียวนะฮะอยู่ที่นี่ตั้งแต่เช้า6โมงเช้า
ครับผม
ข่าวค้นรับอรุณจนถึง8โมงแล้วก็8โมงครึ่งถึง 9โมงครึ่งก็เก็บตกจาก
ครับ
Nation แล้วก็จะว่างแล้วก็มาอีกทีก็ตอน3ทุ่มครึ่ง
ช่วงกลางคืนนะฮะ
ช่วงกลางคืนนะอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเศษ
คนสงสัยครับบริหารเวลาอย่างไรฮะอยู่ทั้งวันกับที่สถานีอย่างนี้พักผ่อนอย่างไรฮะ
ก็เวลาเนี่ยเราจะโดนบริหารโดยรายการ
โดยรายการ
ใช่เราเลือกไม่ได้เลย
ครับผม
ฉะนั้นถ้ามีธุระส่วนตัวจะไปทำอะไรเนี่ยก็ต้องไปเจาะเอา
ครับ
ช่วงที่เราว่างตอนบ่ายตอนสาย
ถือว่าเป็นสมอหลักของ Nation Channel แล้วก็ว่าได้
เป็นรุ่นพี่คนหนึ่งมากกว่า เป็นรุ่นพี่คนหนึ่งก็อยู่มานานแล้วก็ไม่รู้จะไปไหน
ครับ
ไม่มีที่ไป ก็อยู่มานานมันก็เลยกลายเป็นแบบรุ่นพี่แล้วน้องๆก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปแล้วเราก็เห็นรุ่นเดียวกับเราหรือว่ารุ่นน้องเรานิดนึงก็โอเคไปทำที่อื่นโอเคมัน
แหม ครับ ครับ คือถือว่าที่นี่เป็นโรงเรียนของคนข่าวเลยก็ว่าได้เมื่อไหร่ที่ผ่านการคัดเลือกปุ๊บเนี่ยนะฮะเข้าที่นี่ได้ปุ๊บเนี่ยไปอยู่ที่ไหนก็ได้ใครก็รับจริงไหมฮะ
ไม่แน่เสมอไปมั้งแต่ว่าที่นี่เพียงแต่เป็นสถานีข่าว
ครับ
24 ชั่วโมงเจ้าแรก
อืม อืม
ตอนนั้นและความที่คุณสุทธิชัยเนี่ยแกเกิดมากับข่าว
ครับ
ฉะนั้นแกเทรนมาเนี่ยแกก็ต้องทุกคนก็ต้องแบบหายใจเข้าออกเป็นข่าว
อืม
ก็ต้องรู้ตรงนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ออกไปจากที่นี่ก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นข่าวชัดหน่อยนะฮะ
ครับ ก่อนอื่นที่จะไปอัปเดตถึงปัจจุบันนะครับเรามาดูในส่วนของย้อนรอยประวัติเปิดบันทึกชีวิตกันหน่อย
ครับ
ก่อนที่จะเป็นคนข่าวได้ขนาดนี้เป็นที่รู้จักของสังคมฝันมาตั้งแต่เด็กไหมฮะว่าต้องมานั่งหน้าจอต้องมาวิเคราะห์ข่าว
ไม่เลยไม่เลย ถ้าพูดถึงอาชีพเนี่ยผมอยากจะไปทางด้านขีดเขียนนะ ขีดเขียน
ปัจจุบันก็ได้ทำคอลัมนิสต์
ใช่นะแต่ได้ทำคอลัมนิสต์เพราะว่าได้อานิสงส์มาจากการเป็นคนข่าวทีวีมาก่อน
ใช่ไหมฮะ ครับผม
แล้วเขาก็ให้ไปเขียนผมก็บอกทางบก.แล้วผมไม่ได้มาทางด้านนี้นะ
ครับผม
ก็บอกว่าเขียนสไตล์คุณกนกนั่นแหละก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากว่าอ้าวเฮ้ย ก็ไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะต้องแบบโอ้อ่านของคุณกนกแล้วต้องแบบโอ้โหมีสำนวนแบบเป็นนักเขียนไม่ใช่เอาแบบเรานั่นแหละทุกวันนี้ผมออกพ็อกเก็ตบุ๊กผมยังกระดากเลย
<laughs> ครับ ครับผม
เราก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้เป็นนักเขียนนะเราก็เขียนได้เท่าที่แบบคนอีกสายหนึ่งมาเขียน อยากจะเป็นนักเขียนมากกว่า
ตั้งแต่เด็กนะฮะ
ตั้งแต่เด็กอยากทำหนังสือพิมพ์
ครับผม
เพราะอยากจะรู้ว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยมันทำยังไงทำไมถึงใช้เวลาวันหนึ่งเนี่ย
ครับ
สามารถรวบรวมข่าวจากทั่วโลกมาอยู่ในหนังสือพิมพ์
ไม่กี่หน้า
ไม่กี่หน้า
แล้วต้องพิมพ์ให้เสร็จภายในคืนเดียวเนี่ยนะ
ใช่แล้วก็พอไปเรียนรู้ทำหนังสือพิมพ์ผมก็ฝึกจากที่นี่
อ๋อครับผม
แต่ไม่ได้ทำอาชีพหนังสือพิมพ์เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเสียงเราก็มีคนติดต่อให้เราไปจัดรายการวิทยุอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ทำหนังสือพิมพ์เลย
ครับผม ครับผมก้าวแรกที่มาอยู่หน้าจอจำได้ไหมครับวันนั้นวันแรกรู้สึกอย่างไรฮะ
คือผมเป็นคนที่ชอบอ่านออกเสียงตั้งแต่เด็กๆตอนเด็กๆเนี่ยผมจะอ่านบทอาขยานผมจะอ่านข่าวตอนเรียนธรรมศาสตร์เนี่ยผมก็ไปสอบใบผู้ประกาศผมก็ได้หมดแล้วพอทางช่อง 11 เนี่ยเมื่อปี 36 37 เนี่ยเขารับสมัครผู้ประกาศข่าวผมก็ไปสมัคร
กับกรมประชาสัมพันธ์เลยนะกับช่อง 11 เลยนะ
ใช่ตามขั้นตอนเลย
ฮะ
นะคนสมัคร 300-400 เนี่ยก็รับสมัครแล้วก็ติด
บอกท่านผู้ชมก่อนนะยากมากนะฮะกับการที่ไปสมัครที่กรมประชาสัมพันธ์เพราะว่าหนึ่งแค่ผู้ประกาศเนี่ยใบผู้ประกาศก็ยากอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ฮะ
ยังต้องไปกับกรมประชาสัมพันธ์อีกซึ่งการตรวจจับค่อนข้างเข้มมากทีเดียว
แต่ผมบอกให้เลยมันมีแค่อย่างเดียวคือเราฝึกอ่านตลอด แล้วผมไปสมัครเนี่ยนะ
ครับ
ผมรู้สึกเลยว่าผมได้ผมยังผมก็ต้องติด อย่างค่อยอ่านข่าวในพระราชสำนักเนี่ย
ยากมาก
ก็ฝึกมาตลอดอะแต่ตอนนั้นเป็นดีเจนะ
ครับผม
ผมเป็นดีเจฟรีแลนซ์ ทำตรงนั้นหย่อมหนึ่งตรงนี้หย่อมหนึ่งอย่างเงี้ย
<laughs> ครับผม
แล้วก็แต่ว่าชอบอ่านออกเสียงเป็นนิสัยส่วนตัว
ครับผม
แล้วมันก็ได้อานิสงส์ว่าตอนที่เราไปสอบ
จนกระทั่งพัฒนาการมาจนถึงปัจจุบันมาอยู่หน้าจอ
ใช่แล้วตอนอ่านข่าวที่ช่อง 11 อ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเราก็เบื่อนะ เพราะมันจะอ่านไปตามสคริปต์
ใช่ครับ
พอเบื่อปุ๊บเนี่ยแปลกพอเบื่อปุ๊บเราอ่านไม่ดีเลยนะหลังจากนั้นเนี่ยรู้สึกว่าอ่านติดติดขัดขัดสะดุดบ้างวันนี้เราจะรู้สึกเองว่าคืนนี้อ่านไม่ดีคนดูอาจจะไม่รู้สึกแต่เรารู้สึกว่าคืนนี้อ่านไม่ดีแล้วไอ้คืนที่อ่านไม่ดีมันเริ่มมากขึ้นมากขึ้นผมก็เลยออกจากช่อง 11 แล้วก็พอดีทางเนชั่นเขามีวิทยุเป็น
ครับผม
Nation News แบบคุย News Talk ทางวิทยุก็เลยมาจัดรายการวิทยุแบบข่าว
ครับผม
ที่นี่
ถ้าพูดถึงคุณสุทธิชัยอยู่นี่ถือว่าเป็นไอดอลไหมฮะถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างของเราไหม
ในแง่ของจริยธรรมจรรยาบรรณนะ
กับการเป็นคนข่าว
ใช่ความซื่อตรงทั้งต่อหน้าและลับหลังในเรื่องของการเป็นคนข่าวหายใจเข้าออกเป็นข่าวเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วคือแกเป็นคนบ้าข่าว
คือบริโภคข่าวตลอดเวลา
ใช่
ทุกสื่อเลยนะฮะ
ใช่
ทั้งสื่อสังคมออนไลน์ทั้งสื่อ
หมดเลยหมดเลยแล้วแกแบบทั้งข่าวในประเทศทั้งข่าวแล้วก็ดูหมดเลย
ทุกประเภทเลย กับการอยู่ในเครือเนชั่นเนี่ยผมได้ยินมาว่าอาจารย์หยุ่นเองนะฮะและในฐานะที่เป็นรุ่นพี่
ครับ
ในเครือเนชั่นเนี่ยว่าต้องบริโภคข่าวตลอดเวลาทุกสื่อ BlackBerry iPhone จะต้องมีทุกคนต้อง
ใช่บล็อก
มีหมด
Facebook Twitter ใช่แต่ผมมีไม่ครบนะ
แล้วต้องใช้ให้เป็นด้วย ฮะ
คือมันไม่มีเวลา
อ๋อ Facebook ของพี่ก็ดังสุดๆแล้ว
ใช่ดังเกินไปไหม
<laughs>
<laughs> แต่แกจะบังคับ
ครับผมให้มี
คุณสุทธิชัยแกจะบังคับแกจะให้มี
ให้วิเคราะห์ให้ปล่อยของ
ใช่ถึงขนาดที่แบบยุคหนึ่งตอนที่บล็อกมันดังตอนนั้นเนี่ยแกก็บอกให้ทุกคนมีบล็อก
ครับ
ไม่มี
ครับ
บอกไปอีกก็ยังไม่มีมีไม่ครบทุกคน
ครับ ครับ
แกเรียกประชุมเลย แกเรียกประชุมเลยแล้วก็บอก
<laughs>
topic การประชุมในวันนี้คือหัวข้อการประชุมคือผมขอสั่งให้ทุกคนมีบล็อก
แค่นั้นเลยจบ
ใช่
เลิกประชุม
เลิกประชุม ทุกคนก็ต้องทำบล็อกมา
ต้องไปนั่งสมัคร นี่ที่ผมเกริ่นนำไปท่านผู้ชมครับว่าถามถึงเรื่องของ Facebook เพราะว่า Facebook ของพี่กนกเนี่ยเป็นที่ขนานนามกันว่าตรงไปตรงมาเป็นอย่างมากนะฮะถือว่าผิดจรรยาบรรณของการเป็นคนข่าวหรือไม่ช่วงหน้ากลับมาคุยกันช่วงนี้พักสักครู่ครับ
บนถนนที่สองข้างทางเต็มไปด้วยอันตราย ผมว่า มีเพียงสติของคนขับเท่านั้นที่จะทำให้อุบัติเหตุน้อยลง เหมือนคนขับรถในหลายประเทศ ที่ทั้งชีวิตไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลย เพราะพวกเขารู้ดีว่า หน้าที่ของตัวเองไม่ใช่แค่ขนส่งสินค้าให้ถึงจุดหมาย แต่ต้องรับผิดชอบให้ทุกชีวิตบนถนน ได้กลับไปหาคนที่รัก อย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
เราเห็นอะไรใน SME ที่ไทยพาณิชย์เราเห็นความมุ่งมั่นทุ่มเท เราเห็นคลื่นลูกใหม่ที่มีพลัง ผลักดันธุรกิจให้เติบโต จากฝันสู่ความสำเร็จกล้าคิดก็กล้าให้ SCB SME ครั้งแรกไม่มีขอบเขต
รองเท้าคู่นั้นนะเซลล์ 60% 1,000 กว่าบาทเองแต่ฉันว่าต้องรีบไปนะไม่งั้นเดี๋ยวมันหมดอ่ะ ใช่เจอกันรีบมานะ เฮ้ย
การช่วยชีวิตคนง่ายนิดเดียว ร่วมบริจาคเพื่อสถาบันการแพทย์สยามินทราธิราชเพื่อคนไทยทุกคนศิริราช9มงคล
เราเห็นอะไรใน SME ที่ไทยพาณิชย์เราเห็นความมุ่งมั่นทุ่มเท เราเห็นคลื่นลูกใหม่ที่มีพลัง ผลักดันธุรกิจให้เติบโต จากฝันสู่ความสำเร็จกล้าคิดก็กล้าให้ SCB SME ครั้งแรกไม่มีขอบเขต
ผมถือว่า Facebook เนี่ยมันเป็นส่วนตัวผม มันเป็นนิสัยผมอย่างหนึ่งในอีกโลกหนึ่ง
ครับ คนข่าวสมัยใหม่ต้องวิเคราะห์เป็นถึงจะดังจริงไหมฮะสมัยนี้ เข้าสู่เบรกที่ 2 ของรายการ diary คนดังกับคนดังของเรา คุณกนก รัตน์วงศ์สกุลนะครับ คุยกันต่อฮะเบรกที่แล้วผมเกริ่นนำไปแล้ว
ครับนะฮะ
Facebook ของพี่ผมเป็นคนหนึ่งที่ติดตามอยู่อย่างต่อเนื่อง
ครับ
พี่จะเป็นคนที่พิมพ์เขียนหรือพูดสื่อออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงจากใจ ถ้าคิดในแง่ของการเป็นคนข่าวต้องเป็นคนกลาง
ใช่
ถือว่ามันขัดต่อจรรยาบรรณของคนข่าวไหม
ผมถือว่า Facebook เนี่ยมันเป็นส่วนตัวผม มันเป็นนิสัยผมอย่างหนึ่งในอีกโลกหนึ่ง
ครับ
ผมไม่ได้ออกหน้าจอ
ครับผม
ใช่ไหมฮะคือหรือจะพูดอย่างไรคือตอนนั้นผมไม่ได้เป็นนักข่าว ผมก็อยากจะมี
ผมเป็นกนกคนหนึ่งบุคคลคนไทยคนหนึ่งที่อยากจะออกความคิดเห็น
ผมก็อยากจะเป็น คนที่ใช่ ตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยแต่บางคนก็บอกไม่ได้คุณเป็นนักข่าวเนี่ยคุณจะสลัดภาพความเป็นนักข่าวไม่ได้ตลอด
ครับ
24 ชั่วโมง
ครับผม
โอเคเราก็รับฟังนะแต่เราก็ไม่ได้ทำตามนั้นเราก็อยากเป็นเราอ่ะ
ครับผม
สองก็คือว่าผมเชื่อว่าถึงสื่อมวลชนยุคนี้เนี่ยบางอย่างมันก็ไม่ต้องเป็นกลางเป๊ะ มันเป็นกลางไม่ได้หรอก
ครับผม
หรืออย่างในสหรัฐแต่แม้กระทั่งการเมืองเนี่ย
ครับ
ที่เราคนไทยหลายคนบอกว่าการเมืองไม่ได้คุณต้องเป็นกลาง
ครับ
การเมืองในสหรัฐเขายังไม่เป็นกลางเลยนะใช่ไหมฮะสื่อหนังสือพิมพ์เขาก็ยังแบบเลือกข้าง
ถูกฮะถูกฮะ ครับ
บทบก.เนี่ยพอถึงเลือกตั้งประธานาธิบดีเขาจะบอกเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
หัวนี้เขาจะบอกเลยว่าเขาจะเลือกตั้งพรรคเขาจะเลือกพรรคนี้
ฮะ
เพราะว่าชื่นชอบนโยบายของพรรคนี้อย่างนี้เขาจะมีเหตุผลมา
ครับ ครับ
แล้วก็แฟนหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ถึงขนาดผิดหวังแม้ว่าจะเลือกไม่ตรงกับที่หนังสือพิมพ์เลือก แต่เขาเข้าใจอ่ะ
เขารับได้นะจริงๆเขาเปิดกว้างนะฮะในส่วนของสังคม
เพราะสื่อก็คือปัจเจก คนคนหนึ่ง
อืม ครับผม
ผมก็คิดอย่างนั้นนะ
คือสังคมที่เจริญแล้วหรือประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะรับได้ในจุดนี้แต่อย่างประเทศไทยในผมพร้อมหรือยังพี่กนกคิดว่าพร้อมหรือยัง ที่จะเห็นคนหน้าจอเนี่ยเลือกให้เห็นชัดๆเลยว่าฉันต้องการอยู่ด้านซ้ายหรือขวา
ณวันนี้เนี่ยยังไม่พร้อม
อืม
ณวันนี้ไม่พร้อมแต่ว่าเราก็ไม่ถึงขนาดแบบถอยกรูด
ครับ
ใช่ไหมฮะเราก็ต้องค่อยๆให้ภาพของประเทศอื่น
ครับผม
ว่าสื่อเขาเป็นอย่างนี้นะ
อืม
ค่อยๆให้คนดูเนี่ยในวงหนึ่งเนี่ยเขาเข้าใจ
ใช่
ค่อยๆเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อเมริกาเนี่ยจะบอกเลยนะฮะ Fox นี่แดงเลยนะริพับลิกันเลยนะใช่ไหมฮะ
ใช่ถูกต้องนั่นทีวีนะ
อีกจ้า งั้นทีวีนะชัดเจนนะฮะเนี่ยอันนี้ต้องเป็นการสื่อให้ออกไปว่าประเทศที่พัฒนาแล้วเขายังเป็นอย่างนั้นเลยแต่คนก็ต้องรับให้ได้พิจารณากันเอาเอง
ใช่ ถูกต้อง
นะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยจากกระแสของคนรุ่นใหม่ที่ตาม Facebook ของพี่กนกอยู่
ครับ
ค่อนข้างที่จะเป็นดัชนีที่บ่งบอกว่าค่อนข้างบวกนะว่าคนเริ่มที่จะมีความคิดเป็นของตัวเองมากขึ้นเพราะคนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ยกย่องนะฮะ
ใช่
แต่คนรุ่นเดอะหน่อยอาจจะตำหนิใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่หรือบางทีเนี่ยแม้กระทั่งผมบางอย่าง ผมเขียนแล้วผมตัดสินใจไปในข้อเขียนผมที่โพสต์ไปเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นแฟนเพจผมส่วนใหญ่ไม่ชอบเนี่ยเขาก็ด่าผมนะ
อ่าฮะ
อย่างครั้งหนึ่งเนี่ยมีกรณีของน้องที่ขับรถแล้วไปทำให้รถตู้เนี่ย
อ่า ครับผม
ผมก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหตอนนั้นสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยแบบโจมตีน้องเขามาก
ใช่ครับ
แล้วพ่อแม่เขาก็เงียบ
ครับ
ใช่ไหมแล้วผมก็ไปพูดออกอากาศบอกว่าพ่อแม่เนี่ยต้องออกมา
อืม
คือเด็กเนี่ยอาจจะไม่ต้องออกมาเพราะเขาเด็ก
ครับ ครับ
แต่ว่าพ่อแม่คุณจะไม่ออกมาไม่ได้คุณต้องออกมาพูด
อืม
คุณต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวไม่งั้นโอ้โหลูกคุณถูกยำแบบ
โจมตี
ก็เลยกลายเป็นว่าคนดูเนี่ยคิดว่าผมเนี่ยเข้าข้างเด็ก
อ่า
ใช่ไหมโอ้โห Facebook ผมเองเนี่ย
เต็มเต็มเลย
คนที่คุณแบงค์เคยเห็นแบบกดไลค์กดไลค์ผมเนี่ย
ฮะฮะฮะ
ด่าแบบ
อืม
แต่ผมก็โอเคนะผมก็รับได้นะ
ครับผม
ผมก็รับได้ไม่มีปัญหาผมก็ค่อยๆอธิบายไป
อืม คนข่าวสมัยใหม่ต้องวิเคราะห์เป็นถึงจะดังจริงไหมฮะสมัยนี้
ผมว่าต้องมีสไตล์เป็นของตัวเอง
อืม
ต้องมีธรรมชาติของการดำเนินรายการของคุณเอง
อืม
นะดำเนินรายการไม่ใช่อ่านข่าวนะถ้าอ่านข่าวก็โอเคอ่านไปตามที่เขาว่าคือการอ่านข่าวของบ้านเรามันยังมีอยู่ใช่ไหมแต่การคุยข่าวเนี่ยบ้านเรามันก็เริ่มนิยม
ครับผม งานไปครับ ครับ อืม
และการคุยข่าวเนี่ยมันจะตัดสินกันด้วยส่วนหนึ่งคือความเป็นธรรมชาติของคุณ
อืม
นะแต่แน่นอนอ่ะหลักใหญ่ 80-90% เนี่ยก็คือข้อเท็จจริงในแต่ละวันที่คุณจะต้องนำเสนอให้
ครับผม
แต่คุณนำเสนอให้แบบไหนใช่ไหมฮะผมจะนำเสนอให้แบบคุณแบงค์เนี่ยก็ไม่ได้
อ่า ครับ
ใช่ไหมผมจะนำเสนอให้แบบพิธีกรคนอื่นที่เขาดังเนี่ยมันก็ไม่ได้
อืม
เอ๊ะทำไมเขาดังอ๋อเขาทำแบบนี้เขาดังเราเลียนแบบเขา
ครับ
มันไม่ได้
ก็ซ้ำอีก
ใช่
อ่า
ผมว่าแบบเรานั่นแหละ
ครับ
แบบเราเป็นยังไงเนี่ยคุณก็ต้องค่อยๆดูไป
ครับผม
แต่ว่าก่อนอื่นคุณไม่ต้องรีบคุณนำเสนอข้อเท็จจริง
อืม
ให้ถึงทางบ้านรู้ก่อน
ถ้าอยากจะได้มีโอกาสนั่งหน้าจออย่างพี่กนกถ้าคนรุ่นใหม่ที่ติดตามรายการ diary คนดังเราอยู่จะเริ่มต้นอย่างไร
ต้องหนึ่งต้องแน่ใจว่าเป็นงานที่คุณชอบนะ
คือต้องรักนะฮะ
ต้องรักนะฮะคือผมเคยเจอมาประเภทแบบอยากจะมาเป็นเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยบทบาทของผู้ประกาศเนี่ย มันดูดีอ่ะ
ครับผม
มันดูมีชื่อเสียงเงินเดือนเยอะ
ฮะ
นะฮะแต่ว่าเงินเดือนเยอะมันไม่ได้ทุกคนนะ
ครับ
คุณอาจจะไปดูคนบางคนที่โอ้โหคนนี้เขารวยจังเลยอ่ะผู้ประกาศมารวยแบบนี้เหรอผู้ประกาศไม่ได้รวยแบบนั้นหมดนะ
อ่า ครับผม ครับ
อย่างเงี้ยถ้าคุณมาเป็นเพราะอย่างนั้นเนี่ยนะไม่นาน
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณมาเป็นเพราะใจรักเนี่ยนะฮะ คุณต้องแน่ใจว่าคุณต้องชอบข่าว
ครับผม
นะฮะคุณต้องติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทุกด้าน
อืม
และคุณจะต้องมีด้านหนึ่งที่คุณ เชี่ยวชาญ
ครับผม
นะผมว่ายุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคที่ ต้องรู้ข่าวทุกข่าวคุยกับเขาได้
อืม ครับ
และจะต้องมีข่าวด้านหนึ่งที่คุณชอบเป็นพิเศษเป็นไม้ตาย
อ่าครับผมคือที่เราถนัดนะที่เราถนัดนะฮะ
ถ้ามาที่นี่ ที่ถนัดใช่อย่างคุณแบงค์เนี่ยก็คือทางด้านเศรษฐกิจใช่ไหมฮะแต่คุยกับคุณแบงค์คุยได้ทุกเรื่อง
ครับผม ครับ
คุณแบงค์ก็รู้หมดเพราะคุณแบงค์เป็นสื่อสารมวลชน
ติดตามข่าวบริโภคข่าวนะฮะ
ใช่แต่ถ้าเกิดให้คุณแบงค์ ทำให้แบบเชี่ยวชาญเลยเนี่ยก็ต้องเศรษฐกิจ
ดารานี่คงไม่ได้บันเทิงนี่คงแย่หน่อย
ใช่คืออยากจะให้น้องๆได้เป็นอย่างนั้น
<laughs> ครับผม
นะน้องๆหลายคนมาพบเนี่ยถามว่าโอเคชอบข่าวไหมชอบ
ครับ
แล้วรู้ติดตามข่าวไหนเป็นพิเศษ ก็ได้หมด
ได้หมดอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้ว่าเด็กคนนี้ไม่ลึก
<laughs> ครับผม
คุณไม่ได้คุณต้องมีอย่างหนึ่งที่คุณเป็นแฟนพันธุ์แท้
อืม
จะกีฬาก็กีฬาบันเทิงก็บันเทิงไม่ต้องอาย
ครับผม อ่าฮะ
ถ้าชอบบันเทิงแล้วหนูจะทำข่าวบันเทิงให้แบบอย่างชนิดที่ไม่เคยมีช่องไหนทำมาก่อน
อืม ครับผม ที่พูดมาเหมือนพี่กนกสนุกกับงาน
ใช่
มีเครียดไหมครับ
อาจจะเครียดไม่รู้ตัวแต่ตอนหลังปัญหาผมเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ความเครียดผมปัญหาอยู่ที่ว่าผมพักผ่อนน้อยมันจะเป็นผลไม่ดีต่อสุขภาพเราตอนนี้เรายังไม่รู้หรอกแต่มันค่อยๆสะสมให้ผลเสียนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ ที่ถามเนี่ยต้องถามเพราะว่าจะเกิดนำถึงเบรกหน้า
ครับ
นะครับถึงครอบครัวรวมไปถึงที่พี่กนกโพสต์อยู่บ่อยๆคือเรื่องคุณแม่
อ๋อ
นะฮะรวมไปถึงครับบุคคลตัวอย่างของพี่กนกนะครับจะมีใครบ้างช่วงนี้พักสักครู่ครับ
บนถนนที่สองข้างทางเต็มไปด้วยอันตราย ผมว่ามีเพียงสติของคนขับเท่านั้นที่จะทำให้อุบัติเหตุน้อยลง เหมือนคนขับรถในหลายประเทศที่ทั้งชีวิตไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลย เพราะพวกเขารู้ดีว่าหน้าที่ของตัวเองไม่ใช่แค่ขนส่งสินค้าให้ถึงจุดหมาย แต่ต้องรับผิดชอบให้ทุกชีวิตบนถนน ได้กลับไปหาคนที่รักอย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
เราเห็นอะไรใน SME ที่ไทยพาณิชย์เราเห็นความมุ่งมั่นทุ่มเท เราเห็นคลื่นลูกใหม่ที่มีพลัง ผลักดันธุรกิจให้เติบโต จากฝันสู่ความสำเร็จกล้าคิดก็กล้าให้ SCB SME ครั้งแรกไม่มีขอบเขต
รองเท้าคู่นั้นนะเซลล์ 60% 1,000 กว่าบาทเองแต่ฉันว่าต้องรีบไปนะไม่งั้นเดี๋ยวมันหมดอ่ะ ใช่ เจอกันรีบมานะ เฮ้ย
การช่วยชีวิตคนง่ายนิดเดียว ร่วมบริจาคเพื่อสถาบันการแพทย์สยามมินทราธิราชเพื่อคนไทยทุกคนศิริราช9มงคล
เราเห็นอะไรใน SME ที่ไทยพาณิชย์เราเห็นความมุ่งมั่นทุ่มเท เราเห็นคลื่นลูกใหม่ที่มีพลัง ผลักดันธุรกิจให้เติบโต จากฝันสู่ความสำเร็จกล้าคิดก็กล้าให้ SCB SME ครั้งแรกไม่มีขอบเขต
คุยกันต่อครับ ถ้าถามว่าใครเป็นบุคคลตัวอย่างของพี่กนก
พ่อผม
คุณพ่อนะ
แล้วก็แม่ผมพ่อผมเนี่ยขยันผมไม่เคยเห็นคุณพ่อบิดขี้เกียจเลยนะพอตื่นปุ๊บเนี่ยแกสปริงตัวเลย
ไปเลย
สมัยก่อนแกไม่มีนาฬิกาปลุกนะ
ครับผม
ไม่รู้แกตื่นได้ยังไง
ตื่นได้ยังไงนะฮะ
แม่นี่ก็จะเป็นลักษณะของแม่จะสอนให้ซื่อสัตย์
อืมครับ
ขยันแล้วก็ประหยัดจนทุกวันนี้ผมว่าแม่ขี้เหนียวมาก
<laughs>
เนี่ยจนแบบปวดหัวมากๆเวลาผมซื้ออะไรไปให้แม่กินเนี่ยนะผมจะต้องโกหกนะสมมติซื้อปลานึ่งสักตัวเนี่ย
ครับผม ฮะ ฮะ
แม่ถามว่านี่เท่าไหร่ว่า120
ครับผม
จริงๆมันมากกว่านั้น
จาก 240
ใช่เพราะถ้าเกิดบอกราคาจริงเนี่ยก็จะบ่นแบบบ่นยาวมากเลยอ่ะ
พี่กนกจะโพสต์ในส่วนของ Facebook เนี่ยเกี่ยวกับคุณแม่ค่อนข้างบ่อย
เฉพาะบางมุมที่ผมว่าแก
<laughs>
ตลกดีอ่ะ
ครับผม
คือผมชอบนำเสนออะไรที่มันแบบมันมีอารมณ์ขันเล็กน้อยใช่ไหมฮะอย่าง
ครับผม
คุณแม่ผมแบบนั่งในสวนสาธารณะในหมู่บ้าน
ครับ
แล้วก็คนแก่ก็นั่งคุยกันอย่างเงี้ยมีคนแก่คนหนึงก็บอกว่าเขาเพิ่งไปเชียงใหม่มา
ครับ
แกก็มาคุยให้แม่ฟังว่าเชียงใหม่ดีอย่างงู้นดีอย่างงี้แม่กลับมาจะไปเชียงใหม่วันรุ่งขึ้นให้หลานผมเนี่ยไปเอา ATM ไปกดเงินเบี้ยผู้สูงอายุ
ครับ ครับ
800 บาท
ครับ
จะไปเชียงใหม่
ครับผม
เอา800 บาทออกมาจะไปเชียงใหม่
<laughs> ก็จะมีมุมน่ารักน่ารักของคุณแม่ที่มาแชร์กันตลอดเวลา
ตลกดีอ่ะ
อืม
ก็เลยเอามาลงให้แบบมีรอยยิ้มบ้าง
จะได้ไม่เครียดจนเกินไปไม่ใช่แต่ข่าวอย่างเดียวอย่างที่พี่กนกบอกว่าจริงๆมันคือความเป็นตัวของตัวเองนะ
ครับ ใช่ครับ
ของเราเองนะไม่จำเป็นต้องสืบวิเคราะห์ข่าวทุกเรื่องตลอดเวลา
ใช่ แล้วผมก็ชอบแซวคนอื่นแซวคนในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ในฐานะอีกหนึ่งตำแหน่งคือสามี
ครับ
ครับผมมีการพูดคุยกันอย่างไรกับภรรยามีการวางตัวอย่างไรฮะทั้งสองคน
โชคดีที่ภรรยาผมก็ทำงานที่นี่
ครับ
นะฮะอยู่ที่นี่ความจริงเขาอยู่ที่เนชั่นก่อนผมอีก
อืม
ฉะนั้นเขาก็รู้ nature ของการเป็นคนข่าว
คนข่าว
แล้วก็จะไม่ค่อยมีเวลา
ฮะ ครับผม
ใช่ไหมฮะไอ้ตรงนี้ก็ไม่ต้องชี้แจงมากรอดตัวไปทุกวันนี้แทบจะแบบมาพร้อมกันและกลับพร้อมกันเลย
ครับผม
แต่โอกาสพูดคุยกันก็น้อยมาก
ครับผม
พูดคุยกันน้อยมากแล้วงานเขาเนี่ยเป็นงานตัวเลข
ต่างคนต่างยุ่งอะนะฮะ
งานเขายุ่งกับผม
จากหน้าที่นะครับ
งานเขายุ่งกับผมแล้วก็คงจะไม่มีแล้ว
วางเป้าหมายการทำงานอย่างไรล่ะครับพี่กนกครับจากนี้ไปมีการวางตั้งธงไหมครับว่าฉันจะต้องไปถึงระดับไหน ของการเป็นคนหน้าจอ
ไม่มีเลยอ่ะตายแล้วน่าอายมากเลย ก็ทุกวันนี้ผมคิดว่าที่ผมไม่ได้วางแผนไปสู่จุดไหนเนี่ยเพราะผมรู้สึกว่าผมได้ทำงานที่ผม
ครับ
ฝันไปแล้ว
อืมครับผม
ผมได้ทำงานที่ผมชอบแล้วคือผมได้ทำงานที่เป็นสื่อมวลชนได้ทำงานที่ผมได้แสดงความคิดเห็น
ครับผม
บ้างเพราะว่าผมเป็นคนที่มีความคิดเห็น
อืม
แล้วก็สื่อทั้งสมัยเก่าสื่อทั้งสมัยใหม่โลกนิวมีเดียทุกวันนี้มันก็เอื้อให้เราได้แสดงความคิดเห็นนะฮะคือผมค่อนข้างจะ
ครับผม
พอใจ
ช่วงท้ายนี้ของรายการธีมของรายการเลย diary คนดังนี่คือบันทึกของคนที่ชื่อว่ากนก
ครับ
รัตน์วงศ์สกุลจะทิ้งหน้าสุดท้ายไว้อย่างไรครับ
ครับ ก็สำหรับน้องๆที่จะเข้ามาสู่ในวงการสื่อสารมวลชนนะโดยเฉพาะออกหน้าจอนี่นะฮะเราแน่ใจนะว่าไอ้นี่เป็นอาชีพที่เราอยากเป็นจริงๆถ้าแน่ใจแล้วยินดีต้อนรับ ถ้าไม่แน่ใจแล้วอย่าก้าวเข้ามาไม่งั้นเนี่ยมันจะมีอะไรหลายๆอย่างมันจะทำให้เราท้อค่อยๆท้อท้อท้อ และเราก็จะไปก่อนเวลาอันควรเพราะมันมาจากจุดที่เราไม่ชอบด้วยใจเท่านั้นเอง
เอาละครับและนี่คือทั้งหมดของรายการ diary คนดังในสัปดาห์นี้นะครับต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราคุณกนก รัตน์วงศ์สกุลครับขอบคุณครับพี่กนกครับ
ครับขอบคุณมากคุณแบงค์ครับขอบคุณครับ
สัปดาห์หน้านั้นแขกรับเชิญของเราจะเป็นคนดังในแวดวงใดต้องติดตามกันสัปดาห์นี้ทั้งพี่กนกผมและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ